สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอมย Smile นะคะ วันนี้พี่นาวกลับมาในเกม Free Fire นั่นเองหลังจากที่หายไปนานมากเลยนะทุกคนนะ เพราะช่วงนี้พี่นางงานยุ่งมากนะโอ้โหนี่ เป็นไงตีมใหม่ โอ้โห ทุกคนเขามากันเยอะมากนี่ คอลเลคชั่นโอ้โห เอาไหนดีเนี่ยทุกคนชอบไปสองอันเอาดาบดีกว่าเพราะพี่นาถนัดดาบเนาะอุ้ยรางวัลพิเศษอ้าย อุ้ยมีกระเป๋าด้วยโอ้โหแน่แน่นอนว่าเราเอากระเป๋า ฮ่า เฮ้ยทุกคนเพชรเราถึงเฮ้ยจะบอกกันนะคลิปนี้พี่น่าจะไม่เติมเพชรนะทุกคนนะเพราะว่า จะเอาเงินไปซื้อของกิน เนาะ เราจะเก็บเงินไว้รอตอน เอ๊ะมันจะมีแบบทีมฟุตบอลไม่รู้มันชื่ออะไรนะทุกคนนะ มา ขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะสาธุสาธุ โอ้ เฮ้ย หมุนได้ชัวร์ไอ้อะ หมุนได้ชัวร์แน่ใจนะเว้ยเอ้ยเอาดีๆเอาดีเอาดีเลยเอาดีเลยเอาดีๆ หมุนได้ชัวร์อันนี้เอ้ย พี่นางขอตัวเติมเกมก่อนนะคะทุกคน เกมก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยจะบอกก่อนนะคลิปนี้พี่น่าจะไม่เติมเพชรนะทุกคนไม่เติมเพชรนะทุกคน มา กลับมาแล้วโอ้ เติมเงินจะโจมได้เพชรเพิ่มมาอีกสิบเพชร อุ้ยเราได้ ล่ม แล้วได้ล่มเน่หมุนได้ชัวร์ ดูที่เขาจะโกงไหมหมุนได้ชัวร์ ก็กดไปเลย โอ้ my god อุ้ย พูดถูกเลือกได้รางวัลในการหมุนครั้งที่สองดวงดีเกินไปมุ้ย <laughs> มา หมุนหกสิบห้า เฮ้ยแต่แบบทุกคนมัน อ้าแกไอ้บอถ้าเกิดฉันได้นี่คือฉันกรี๊ดเลยนะ โอเคไม่ได้พอหยุดค่ะทุกคนหยุดช็อปโอเคเนาะ โอเคเขามีนี้ด้วยนะทุกคนนะ โลหิตอาฆาตซึ่งพี่นาได้สุ่มไปที่เรียบร้อยก็คือพี่นาได้หมาป่าแล้วก็ได้รถนะทุกคนนะ ถือว่าดวงดีอยู่นะดวงดีอยู่แก๊งกระต่ายสายตึง อันนี้สุ่มไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ อืม อันนี้เหลือสองวันนะทุกคนนะอุ้ยแต่แบบ มันก็อยากได้แหละแต่มันสุ่มไม่ค่อยได้พวกเนี้ยทุกคน อันนี้อุ้ยชุด อือเท่มากแต่ดิฉันไม่เอาค่ะ อ้ายพี่ อุ้ย เล่นรับปืนเช่าโอ้ มีสิทธิ์ได้ถาวรด้วยเหรอ โอ้ไม่ก็ปืนอย่างเท่อะทุกคน แต่พี่นาไม่ค่อยนิยมจะเอา skin ปืนสักเท่าไหร่นะทุกคนนะพี่นาไม่ค่อยชอบเนาะ โอเค ทุกคนมีธีมโจรสลัดใหม่นะนี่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  ซึ่งถามว่าพี่นามียัง มีเรียบร้อยนี่ยะฮ่า โอ้ thank you นะครับ อือหือ นี่เขาก็จะมาเป็นธีมแบบนี้นะทุกคนนะมันก็จะมีแบบนี้เลยมีเยอะมากนี่ ถ้าไป เติมเกมทางเพจปุกก้าก็จ่ายแค่ เก้าสิบห้าบาทนะทุกคนนะทุกคนก็จะได้มาเลยนะ วู้ นี่ จ้า หืมอย่างเท่เลยพี่โอ้เราเราเปลี่ยนดาบก่อนเปลี่ยนดาบก่อน เราไปที่อาวุธนะแล้วก็คลังอาวุธคลังคลังคลัง มีปืนนี้อืมเอาสีฟ้าดีกว่าเนาะ มีดยา อ้าวยังมีมีดเท่ๆกับเขาสักทีโอ้ยตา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 ย นะขอร้อง มา let's go let's go let's go โอ้โห เอิ่ม มา อุ้ยมีผู้หญิงอยู่มีผู้หญิงอยู่ นี่ อืมอุ้ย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  คุณพี่คุณพี่อย่ามาโยกเยกอะไรอย่างนี้คุณพี่ โอ้โห ไปกันไวๆทุกคนไปกันไวๆ โอเคคนรักตายไปกัน โอเคเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคนนะ โอเค เหมือนเราวิ่งเล่นกันเลยอะ โอ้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 ช่วยช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เขาใช้ปืนอะไร ชึบ ชึบ คนนี้มีดาบทุกคน โอเค ลุย สามสอง ไหวแหละ ไหวเลย เฮ้ย เดี๋ยว มันแปลกๆนะทุกคนนะ สวย มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็น skill แบบยิงเพื่อนแล้วมันเลือดขึ้นอ่ะ เออ นั่นแหละ เราต้องระวัง ไม่เป็นไรนีน่าหูซื่อซ้ำแบบฉันด้วย ฉันชื่อนาน่าไปเปลี่ยนชื่อซะ โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เจอคู่กัดกันแล้ว โอเค ครั้งก่อนเรา ยังไม่เคยเล่นปืนนี้เนาะทุกคนนะ มาลองมาลอง โอเค อุ้ยตีแบตผู้เล่นเก่าใช่ไหมเนี่ย นี่ ชูฝั่งนี้เลย เต็ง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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ ไม่เป็นไร สู้ๆ ไม่เป็นไร ทุเล่ เอาดี โอเค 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 Let's get it วู้ฮู้แกอย่าคิดว่าแกชนะฉันได้หรอกนะ ฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะกระต่ายเดียวทุกคน เขาขอโทษ ฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาขอโทษ อื้อหือ ปืนที่ เฮ้ย ทุกคนกิจกรรมก่อนอ่ะ มันมีปืนกระต่ายทุกคน แต่พี่นาน่าไม่ได้อัดคลิปไง คือพี่นากะแบบ เออ แบบจะอัดคลิปอะไรงี้ แล้วก็ไม่ได้อัด ก็คือสุ่มไปสุ่มมาทุกคนก็คือแบบ คือมันสไตล์แบบ เออเขาแบบ วงล้อแบบ อื้อหือ เป็นมิตรมาก มันเป็นมิตรแบบมิตรเกินอะ เฮ้ย ปืนลูกซอง <laughs> ซองยาว เฮ้ยน้องหมาน่ารักอะเวลาแบบมันยิงมันจะมีเสียงแบบห้อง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 อะ มันน่ารักอะทุกคน ถ้าไม่มีใครไปเราก็ไม่มีทางชนะ เพราะต่างคนก็ต่างหลบ สวย สวยมาก my friend เลิศ มา ชึบชึบ ชึบ ปุ้ง ชึบชึบ โอเคทุกคน ปืน เอ เค เหรอ ปืน เอ เค พี่อย่าเพิ่งแอคหนูจะดูหมา โอ้กาจะดูหมาตั้งหน่อยอย่าเพิ่งแอคสิเบ้ อ๋อคนแพ้ โอเค โอเคเรารู้จุดแล้ว โอเคเพื่อนไป น้องหมาบล็อกบล็อกไป ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษนะถ้าเกิดถ้าเกิดเรียกหมาขอโทษทีนะ ปืนนี้แรงจริงทุกคน แรงมากเลยปืนนี้ อีกคนนึงอยู่ไหนคะ ปรากฏตัวหน่อยค่ะ แกยิงเพื่อนฉันทำไมคะ อืม โอเคค่ะเราเห็นแล้วค่ะทุกคนโว้โห มา มาอย่าหา หุยเล่หุยอุ้ยดาบพิฆาตศูนย์ ใช่ โอ้โหทุกคนดูดิน่ารักอ่ะ ชุบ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 ดุบชุบชุบชุบดุบ ชุบดุบชุบดุบ
I need equipment.
โอเค โอเค ปึ้ง สวย สวยเลยยะฮ่าอย่างเท่เลยครับคุณพี่ พี่ครับแลกรหัสกันไหม หนูอยากได้ปืนมาโอ้โหเลิศมากโอเคทุกคนโอ้โหนี่เราได้ <gasps> เอาไว้เรามี skin ปืนแล้วเราค่อยเอาเอ้ยพี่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 จะตายวงนะพี่ไม่ทันไม่เป็นไรโอเคพันยาถ้าพันยาอย่างเท่เลยนะทุกคนนะเขาจะเล่นตึงไหมหนึ่งหนึ่งพี่เอาเลยหนึ่งหนึ่งตรงนั้นแหละเออไหวไหมพี่พันยากันเถอะพี่หนูสงสารพี่โอ้โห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 ไหวไหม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 เขาจะไหวไหมพันยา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 ไม่ทันไม่ทันพันยาพี่พันยาจังหวะนี้พันยาเออพันยากันเออพันยาจับไปปึ้งปึ้งปึ้งจบเลยโอ้โหพี่ปิดกางเกงดีๆหน่อยก็ได้นะ โอ้โหก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะอยากมีผู้ติดตามถึงห้าร้อยคนถ้ามีผู้ติดตามถึงห้าร้อยคนพี่น่าจะเติมเกมแล้วเหมาตู้ให้หมดเลยอาเจพี่นายไม่เคยเหมาตู้นะอุ๊ยขอโทษเขาก่อนโทษโทษพี่โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมติดตามกันให้ครบห้าร้อยนะชวนเพื่อนมาติดตามด้วยบ๊ายบาย